ต้องครับถูกต้อง โอเคก็แสดงว่าเราจับกินเป็นละเราดูเส้นเป็นละทีนี้จะมาลงเรื่องของกลุ่มหมาก กลุ่มหมากเนี่ย อันนี้คือพื้นฐานแบบดูง่ายๆคือ หมากดำมี2เม็ดใช่ไหมหมากขาวมี2เม็ด
ค่ะ
ก็ อันนี้ถ้าเรียกว่าเป็นกลุ่มหมากเนี่ยหมากขาวก็มีอยู่2กลุ่มฝั่งนี้ฝั่งนี้หมากดำก็มี2กลุ่มฝั่งนี้ฝั่งนี้
อืม
ถ้าสมมุติว่าหมากดำเป็นอย่างเงี้ย ติดกันเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยเรียกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันละเพราะว่ามันมาติดกัน เป็นชุดเดียวกันเนี่ยเรียกว่ากลุ่มเดียวกัน
อืม
ทีนี้มันสำคัญยังไงมันสำคัญเวลาตอนที่ว่าถ้าหมากมันไขว้กันอย่างเงี้ย
อืม
เรียกว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีอยู่ ขาวมี2กลุ่มหมากดำมี2กลุ่มหมาก หมากมันไขว้กันอยู่ เวลา ที่ถามว่ากลุ่มหมากสำคัญไงสำคัญตรงที่ว่าเราจะแพ้
อืม
เราจะกินเขาง่ายๆก็ต่อเมื่อเราพยายามแบ่งให้เขาเนี่ยเป็น2กลุ่ม ให้มันได้เนี่ยคือ พูดยังไงดี คือถ้าเกิดว่า ลักษณะอย่างนี้นะหมากขาวมีห่างอย่างนี้ดำอยู่นี้ถ้าหมากดำเดินตัดหมากขาวอย่างเงี้ยจะเป็นการตัดแบ่งให้ขาวเนี่ยแยกออกเป็น2กลุ่มหมาก
อืม
พอแยกออกเป็น2กลุ่มหมากเสร็จเนี่ยมันจะอ่อนแอลงอ่อนแอกว่าไอ้ดำ2เม็ดเนี่ยอย่างเห็นได้ชัด
อืม อืม
อันเนี้ยกลุ่มเดียวแต่ว่ามีอยู่2เม็ดรวมมันลมหายใจก็เยอะกว่าไอเนี้ยหมากขาวเนี่ยก็ลมหายใจก็มีแค่3ลมนี่ก็3ลมเหมือนกันมันก็จะอ่อนแอกว่าเวลาเล่นเราก็จะพยายามถ้ามันเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเขาเดินมาอย่างเงี้ย
อืม อืม
เราก็ควรที่จะต้องปิดป้องกันรอยตัด
อืม
จุดตัด ขาวจะแข็งแรงกว่าเยอะลมหายใจก็เยอะหมากดำตัวนี้ก็จะอ่อนแอลงเวลาต่อสู้กันนะมันก็จะโดนจับกินง่ายก็จะสู้ได้ง่ายกว่า ต่อไป ก็คือ เรื่องของการตัดเหมือนกัน <coughs> ลักษณะหมากอย่างเงี้ยนะ หมากขาวเนี่ยมีอยู่2กลุ่มหมากขาว2กลุ่มนี้นะกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้
อืม
หมากดำก็มี2กลุ่มเหมือนกันกลุ่ม3กลุ่มนี้3เม็ดนี้กับเม็ดนี้
อืม
ถ้าตาดำเดินเนี่ยดำควรจะเดินที่ไหนเพื่อ ตัดให้ขาวเนี่ยเป็น2กลุ่ม ลอง ดู
ตรงนี้ได้ปะ
ตรงนี้แหละ เนี่ยคือการเดินตัด เดินตัดเพื่ออะไรเพื่อให้หมากขาวตรงเนี้ยกับกลุ่มเนี้ยมันห่างออกจากกัน เรียกว่าอยู่ในวงล้อมของหมากดำละมันถูกตัดออกไปกำลังมันก็จะอ่อนแอลง
อืม
ก็ต้อง เวลาต่อสู้เนี่ยถ้ายิ่งโดนตัดแล้วเป็นส่วนย่อยมากเท่าไหร่อ่ะมันก็จะยิ่งอ่อนแอ อย่างสมมุติถ้าเกิดพี่เพิ่มเม็ดหมากเข้าไปนะเป็นลักษณะประมาณอย่างเงี้ย
อืม
เราจะเห็นเลยว่าไอเนี่ยมันเริ่มอยู่ในวงล้อมดำละนี่ก็เหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าไม่รีบหนีไปสร้างห้องให้ได้หรือกลับไปหาเพื่อนให้ได้นะมันก็จะต้องโดนกินในไม่ช้า
อืม
เนี่ย นี่คือลักษณะของการโดนตัดคือพอดีว่าพี่เล่นกับน้องเอียดมาหลายเกมแล้วพี่เห็นว่าน้องเอียดยัง เขาเรียกว่าชอบโดนตัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีช่องให้ตัดแล้วไม่ตัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ยกตัวอย่างอีก รูปแบบหนึ่ง ถ้าเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยนะเป็นประมาณเนี้ยนะ หมากดำเนี่ยถ้าเกิดว่าเดินมาตรงเนี้ยคือหมากขาวกลุ่มนี้หมากขาวกลุ่มเนี้ยมันก็ยังไม่ใช่กลุ่มเดียวกันหรอกแต่ว่ามันก็แยกมันก็คือเหมือนกับวางโครงที่มันใกล้เคียงกันถ้าหมากดำมาลงตรงเนี้ย
อืม
ดูแล้วเป็นยังไงบ้าง มันก็จะคล้ายเหมือนกับว่าหมากดำเนี่ยล้อมหมากขาวนี้ส่งตรงนี้ก็ล้อมหมากขาวไว้ตรงนี้
ยังไงนะ
ก็คือลงตรงนี้มาเพื่อตัดหมากขาวกลุ่มนี้กลุ่มนี้ให้ออกจากกัน
อืม
มันเป็นการเหมือนกับว่า มาบังไงถ้าเกิด
อืม
กลับกันถ้าขาวได้ลงตรงนี้ก็เสริมความแข็งแรง ยิ่งแข็งแรงเข้าไปใหญ่เลยไอ้กลุ่มนี้
อืม
ถึงมันไม่ได้เดินมาต่อกันอย่างนี้นะแต่ว่า
อืม
ตรงเนี้ย มันเชื่อมกันด้วยโดยการกระโดดห่างหนึ่งจุด
อืม
ซึ่งยากที่หมากดำจะตัดได้ หมากดำมาเดินตรงเนี้ยมันจะมาคั่นให้สองกลุ่มเนี้ย แยกออกเป็นสองกลุ่มไม่เชื่อมเข้าหากัน ก็คือเวลาตอนเล่นน่ะถ้าเรายิ่งตัดเขาแยกเขาให้เป็นกลุ่มซอยเล็กๆแล้วล้อมเขาไว้อะถึงแม้ไม่ต้องเข้าไปจับกินน่ะเดี๋ยวเขาก็จะตายเองในไม่ช้า
อืม โอเค
อีกนิดนึง ใจเย็นนะ <laughs> ใจเย็นนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งง่วงนะนิดนึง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  <coughs> อ่ะ ดูตรงนี้แล้วอย่างเงี้ย ตรงไหนบ้างที่เป็นรอยตัดของหมากดำ ที่จะต้องระวังไม่ให้ขาวตัด
เหมือนมีเสียงแมงอะดังกิ้งกิ้งกิ้งคิดไม่ออก
คิดไม่ออก เอาเสียงเพลง EQ สั่งไหม ติ๊กดอกติ๊กดอก มันอาจจะยากนิดหน่อยเนาะสำหรับมือใหม่แต่ก็ลองพยายามดู
เมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะ
ถามว่าตรงไหนเป็นจุดตัดของจุดของหมากดำ ที่ต้องระวังไม่ให้ขาวตัด ติ๊กตอกติ๊กตอก
เฉลยเลยได้ไหม
เฉลยเลยแล้วกันเนาะ
อืม
ก็คือตรงนี้
อืม
พอเดินแล้วเป็นยังไงบ้างดูแล้ว
เหมือนโดนแยกออกเลย
พอโดนแยกออกเนี่ย2เม็ดเนี่ยมันเหมือนอยู่ในวงล้อแล้วมันจะตายแล้วไง
อืม
3เม็ดนี้ก็คือโดนโดดเดี่ยวใช่ไหมโดนตรงกลุ่มนี้กลุ่มนี้ล้อม ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติว่า จะป้องกันรอยตัดเราก็เดินเชื่อมไปตรงนี้ก็ได้เขาก็จะตัดเราไม่ได้ละ หรือเชื่อมท่าสวยๆท่านี้ก็ได้
อืม
ท่านี้เรียกว่าปากเสือเพราะว่าเราป้องกันจุดนี้ใช่ไหมเขาเดินมาไม่ได้ถ้าเขาเดินเราก็จะจับกินเขาได้
อืม
ในทำนองเดียวกัน ตรงจุดไหนที่เป็นจุดตัดของ หมากขาวที่ต้องระวังหมากดำไม่ให้ตัด
ตรงนี้เหรอ
ถ้าดำเดินตรงนี้ เป็นไง ก็จะล้อมกิน2เม็ดนี้แล้วก็มีโอกาสที่จะ กิน2เม็ดกลุ่มนี้ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วถ้าทางกลับกันขาวก็ล้อมตัดเหมือนกันอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเป็นการต่อสู้กัน
อืม
ต่อสู้ไงต่อสู้ก็คือ มันแยกกันเป็นตั้งหลายกลุ่มใช่ไหมมีกลุ่มนี้มีกลุ่มนี้ของขาวกลุ่มดำกลุ่มนี้กลุ่มขาวกลุ่มนี้แล้วกลุ่มดำเนี้ย
ค่ะ
เราจะยังไม่รู้พื้นที่จนกว่าการต่อสู้มันจะสิ้นสุด ไอ้หมากขาว2ตัวเนี้ยมันอยู่ในวงล้อมแล้วมันจะตายเอาละ ถ้า
อืม
ยังไงตรงเนี้ยสร้าง2ห้องไม่ได้อยู่แล้วมันแคบไปถ้าไม่กินกลุ่มนี้ให้ได้ก็ต้องกินกลุ่มนี้ให้ได้ไม่งั้นตัวนี้ก็จะตาย
อืม อืม
หมากขาวก็เหมือนกันถ้าเกิดไม่กินหมากดำ2กลุ่มนี้ แต่ตรงเนี้ยก็คงจะกินไม่ได้ละเพราะว่าดำแข็งแรงมาก ก็ต้องกินหมากดำ2กลุ่มเนี้ยเพื่อให้ขาว2เม็ดเนี้ยรอด
อืม
ลักษณะของการแบ่งกลุ่มก็เป็นประมาณอย่างนี้แหละ